ความสำเร็จทางการเงินที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่คุณเก็บได้ แต่คือความสามารถในการใช้เงินเพื่อสร้างความสุข คลิปนี้จะพาคุณไปสำรวจกับดักของนักออม และเรียนรู้ว่าทำไมการใช้เงินอย่างตั้งใจ จึงเป็นกุญแจสำคัญสู่ชีวิตที่มั่งคั่งอย่างแท้จริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือเริ่มจากศูนย์อย่างมีแผน ตอนสร้างความสุขจากเงิน กับดักของนักออม คุณเป็นคนที่มีเงิน แต่ไม่มีความสุขกันอยู่หรือเปล่า กับดักของนักออมเป็นอาการของคนที่สะสมเงินมาทั้งชีวิต แต่กลับกลัวที่จะใช้เงินจนเกินเหตุ ความกลัวนี้เป็นความกลัวที่ปลอมตัวมาในรูปแบบของความรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือการไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างที่ควรจะเป็น เงินไม่ใช่เป้าหมาย แต่คือเครื่องมือ ใช้เงินเพื่อสร้างคุณค่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือความสามารถในการสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น และเงินเป็นเพียงผลพลอยได้ที่ตามมา เมื่อคุณสามารถแก้ปัญหาให้กับคนอื่นได้ เงินจึงควรเป็นเครื่องมือที่ถูกนำไปใช้ไม่ใช่สระน้ำที่มีไว้เพื่อมองดูเฉยๆ จงใช้จ่ายอย่างตั้งใจ เลือกใช้เงินกับสิ่งที่รักจริงๆ ลองกลับมาทบทวนว่าอะไรคือสิ่งที่คุณให้คุณค่ามากที่สุด ทุ่มเงินไปกับสิ่งที่รักจริงๆ 1-2 อย่าง และตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นในส่วนอื่นทิ้งอย่างจริงจัง การใช้จ่ายอย่างตั้งใจจะนำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนมากกว่าการใช้จ่ายตามอารมณ์ การใช้เงินเพื่อสร้างความสุขที่แท้จริง ชีวิตที่ดีไม่ได้ต้องรวยที่สุด การใช้เงินเพื่อใช้ชีวิตตามเงื่อนไขของตัวเองคือเป้าหมายสูงสุดของการเงิน การใช้เงินเพื่อสร้างความสุขก็เช่น การเดินทางท่องเที่ยว การช่วยเหลือครอบครัว การสนับสนุนองค์กรการกุศลต่างๆ หรือแม้แต่การให้ทิปอย่างใจกว้าง เป้าหมายไม่ใช่แค่การออม แต่คือการได้ใช้เงินเพื่อใช้ชีวิตที่ดี ความสำเร็จทางการเงินคือผลลัพธ์จากการสร้างนิสัยที่สม่ำเสมอ การวางแผนเชิงรุก และการใช้จ่ายที่สอดคล้องกับชีวิตที่มั่งคั่งที่เรานิยามขึ้นเอง ความเสี่ยงไม่ใช่แค่การเงินหมด แต่คือการไม่ได้ใช้มันเลยต่างหาก คุณค่าอะไรที่คุณอยากสร้างและส่งต่อให้คนรุ่นหลัง มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ